นี่เหมือนขวานทำน้ำแข็งเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เสียใจไหมจะขอโทษขอโพยอะไรเขาแต่เขาให้อภัย
อยู่ไหน จำได้ไหมเนี่ย
พื้นที่อุดมสุข ก็กำชับในเรื่องของการปฏิบัติหาข้อมูล พยานหลักฐานต่างๆ เพื่อรวบรวมหาตัวผู้กระทำผิดรายนี้ให้ได้ ซึ่งเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาดึกของวันที่สิบ ซึ่งมีการ เกิดเหตุในเรื่องของการวิ่งราวทรัพย์
ด้วยความเมาครับ เพราะว่าผมกินยาชนิดหนึ่ง ชื่อว่าอาแลมครับ ถ้าใครที่ยังคิดกินยาตัวนี้อยู่ ผมขอให้ทุกคนเลิกกินครับ เพราะว่า มันจะทำให้สมองของ คุณเพี้ยนไปครับ แค่นี้ครับ
และโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับ การประทุษร้ายต่อทรัพย์ สำหรับเคสนี้ ก็เป็นผลงานของการปฏิบัติการของฝ่ายสืบสวนของสน.อุดมสุขนะครับ ก็มีเหตุเกี่ยวกับการวิ่งราวชิงทรัพย์ ร้านสะดวกซื้อ ในเขต
เน็ตมันก็ใช้ไม่ได้ มันอยู่ในไลน์
มีกี่รูปอ่ะพี่เมื่อกี้เห็นมีอีกรูป
ทำรถใหม่แค่นั้นเองครับขอโทษนะครับผม แค่นี้
เอ่อตั้งตั้งใจเรายินดีทำขอโทษเขาใช่ไหมผู้เสียหาย